ครับผมก็มาทักทายกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เบี้ยมาเพิ่มอีกพี่น้องมาปลูกอยู่สวนนี่ครับมื้อนี้ก็ได้มาแบบใหม่พี่น้องแบบห่อตองมาเลยพี่น้องมื้อนี้นี่นะครับ ก็เพิ่นไปซื้อแล้วมันได้บ่หลายพี่น้องเฮาก็ปลูกซ้ำมีนี่แหละพี่น้องเอ้ยปลูกเบิดแล้วเฮาก็จังไปหาเสือมาใหม่พี่น้อง ครับก็ได้แบบนี้ ครับมีหลายแบบอยู่ครับก็มีกะเพรามีผักอีตูนำแน่พี่น้องผักอีตูกับกะเพราก็ปลูกมาแล้วครับ ก็เหลือแต่พริก มื้อนี้ก็ มะเขือก็บ่ได้อีกพี่น้องมื้อนี้มะเขือก็บ่มีเขือก็เบิดคือกันพี่น้องโอ้ ก็เจ้าพ่อเอานำก็บ่ทันพี่น้องก็เจ้าก็ปลูกหลายนำครับ บ่เว้าหลายพี่น้องไปหาปลูกกันครับ ก็เจ้าดกมาบ่ได้เอาปุ๋ยมาห้องก่อนเลยนี่ ฝ่าวหลาย เดี๋ยวจะมาใส่ ทีหลัง
น้อง เอาแมวมาใส่ปุ๋ยไข่เว้ย
โอ้ <laughs> แต่ละปีนี่ก็ปลูกผู้เดียวนี่ละ แต่อยู่ฝนบ่ตกฝนบ่ตกใส่อันนั้น ฝนบ่ตกใส่หลุมมันท่วม มื้อใดก็ขุดแต่หลุมเก่าอยู่นี่ ตกดูพะโล
ของกูเก็บงานหัวโอ้ย เงินก็ใช้เบิกคือมันกูว่า
ขุดเพื่อในเหยื่อหัน
โอ้ย การตายเก็บแข็งนี่ กูคุยแค่กูขำมันเศร้าเลยกูขำก็คือขึ้นคือไง ใครว่าใครขำขึ้นคือไง มันเศร้าเลย เกิดขึ้นมาเบิ่ง
แค้นซ้ำย้อนไอ้ฟันเปลือกหาดมันบ่จัก
เนื้อใครเก็บถึงเองมั้ยนะ
<laughs> เปลือกหาดมันแข็งนะไอ้ฟันมันแข็งบวมบ่
มันถึงเองมั้ยนะใครเองมั้ยไหน มันถืออย่างกูจะเข้ามา เรากูเป็นอย่างอื่นเมื่อวะ ให้ของแข็งเสีย มันข้างนะ ใจหนักงั้นตึงเกินพ้อง หรือมาเก็บแข็งมา แข็งขัดมา แล้วไปแค่กับวงมวน มันบาดเขาบ่เก่งเขาก็บ่เก่งเขาเก็บแข็งไง
เอา
เงาคืออย่างวะ
ซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวปลูกต่ออยู่ครับ อู้
กูถือเรื่องก็พี่น้องเอ้ย
ฮ้อน <laughs> โอ้ยสิมาขุดน้ำเจ้าเนี่ยแนวเมื่อยวันนั้นขุดได้10
ไม่เมื่อยก็ถือเรื่อง
บาทมันพอตัวหนึงอยู่
กูถือเรื่องเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ฮะ โอ้ฮ้อนเอาอีหลีฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วพงคือเครื่องงอกงามคือมาพง
นี่ละ นะกันปลูก หลุมก็ขุดไว้หลายอยู่ครับ ปลูกกันซ้ำเบิดกับมันบ่นี่ก็ขุดหลุมเพิ่มนี่ครับพี่น้องเอ้ยก็ปลูกหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นแปลง ตัวนี้เฉพาะปลูกพวกต้นที่ว่าเกลือหลอกนี่ ยับลงไปโค้งก็จะปลูกเป็นเฮ็ดเป็นผักเอาเนี่ยพี่น้องว่ามันไก่น้ำแน่เพราะได้หดง่าย ฮะก็ซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องเอ้ยปลูกมันแล้วอ่อนครับฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย